สะเดาขมไหมสำหรับแม่ชิวมาก แต่สำหรับพ่อคือไปอ้วกมาแล้ว
ขมปี
กินข้าวไปพร้อมกับแม่ทุกวันเลยพี่สมายบอก
โอ้ย
เพราะเขาหิว
พ่อลงคลิปรอติดตามลงในช่องแม่ค่ะ
ใช่ นี่ไงลงช่องแม่ครับผม
ช่องตัวเองก็คือเอาไว้
เริ่มเลยเหรอ
กดไลค์ให้แม่
ใช่เอาไปดูแม่นี่แหละ
ใช่เอาไว้ดูแม่เอาไว้ส่อง
เริ่มเลยเหรอ เนี่ย
เธอ
เริ่มเลยเหรอถุงใหม่
ไม่มีแก๊สในกระเพาะได้ยังไงเขาบอกกินถั่วแล้วมันมีแก๊สในกระเพาะนั่นคือสาเหตุว่า
มีเราก็
แม่ถึงกินไม่ได้
มีแต่ว่าเราก็
<gasps> พ่อตะกร้าหนึ่งฮอต 91ฮอต 91
อุ้ยจะร้อยแล้วจะร้อยแล้ว ใครกินขมได้ชะลอความแก่นะคะอุ้ย จริงเหรอแต่แม่ชอบกินผัก
ฮอต 91
ขวัญใจคนในบ้านพ่อพี่เป็นขวัญใจคนในบ้าน
ทุกคนเรียกเขาก็ อีแม่ก็พ่อ อีลูกก็พ่อ
ลูกก็พ่อ หลานก็พ่อหลานคนนู้นก็พ่อ
พ่อ ว้ายเขารู้อ่ะ
ว้ายอะไรอ่ะ
ฉันเล่นทองประกายแสดเธอ
อ่า
เล่นกับพี่ใบเฟิร์นอ่ะเฉลยเลย
เขาโปรโมทแล้วเหรอ
พี่ใบเฟิร์นไง
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ก็วันนั้นที่แม่ลง story อ่ะ
พี่ใบเฟิร์นลง
อืม
เล่นกับพี่บอฟอใบเฟิร์นจ้ะรอดูนะทองประกายแสดไปลุ้นเอาว่าฉันเล่นเป็นใครฉันไม่บอก ตัวละครเยอะมาก
แม่สะเดาพ่อถั่วตีกันนัวแน่คืนนี้
มีกี่ใครอ่ะแม่มีกี่คนอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่า
ระวังหายเนาะเพราะว่าต้องคืนครูนะ เสียตังค์
บอกไม่ได้จริงๆว่าเล่นเป็นใครเพราะว่าตัวละคร เยอะมากพระเอก10คน
แต่บอกได้อย่างหนึ่งคือเรื่องเนี้ยพี่เล่นเป็นพระเอก
เธอเป็น1 ใน 10เหรอ ไปเรื่อยเหมือนกันนะเราอะ
ตัวหลัก
ในเรื่องเนี้ยพระเอกมีทั้งหมด10คน
จริงเหรอ
ใช่
คือว่าพี่เขารู้พูดเล่น
ในเรื่องนี้2ตัวนี้กินยังไง พ่อ
ในเรื่องสองตัวนี้ในเรื่อง
ไม่ใช่อันนี้กินยังไง
อ๋อ อันนี้ครึ่งช้อน อันนี้ครึ่งช้อนครับกับอันนี้ครึ่งช้อนกับน้ำ150 ml แล้วชงดื่มตอนท้องว่าง
พ่อมาริโอ
ขอบคุณครับทำไมรู้ชื่อจริงพี่อะ
เมาเหรอ
เมา
เนี่ยพรไม่อยู่เนี่ย
เมาหรู
พี่เขาถามว่าโฟกิงสนุกไหมลูก
ทำไมบอกว่าเมาหรู
อืม
แม่เมาถั่วแล้วเนี่ย
ง่ายแต่ทำไมไม่กินข้าวเรานะ
อุ้ย 300,000แล้ววันนี้ได้300,000แล้ว
อุ้ยเร็วจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับหัวใจดีจังเลยแม่
พ่อบีเล่นด้วยไหมเรื่องนี้เล่นครับเล่น
เล่นเป็นอะไร
เอา
ไม่เป็นไร
จริงๆไม่ได้หรอกเป็นผู้กำกับ
ฮะ อะไรเหรอ
เป็นผู้กำกับฮะ
เพราะพี่เป็นพระเอกในใจแม่
แต่เรื่องสงครามเงินพ่อเล่น
ใช่พี่ซันนี่พีพีเมจิกใช่จ้ะ
ใช่
พ่อเห็นแต่ขา
อะไร
พีพีเมจิกจ้ะใช่
ใช่สงครามเงินเล่น
แล้วก็ถือ ปออือปืน
ใช่ อ้าวห้ามพูดสิ
ทานข้าวแล้ว <laughs> ละครน้องเรซซิ่งน่ารักมากแม่
หนูถูกไหมอะ
ถูกปออื่นอ๋อ
รับละครอีกไหมลูก
No no
ทำไมอ่ะ
รักแต่ไม่
ฮะ รับกับแม่
รักแม่
อ๋อรัก
ไม่รับละครไหมเล่นละครอีกไหม
ไม่รับ
ฮะ
ไม่รับครับ
ทำไมอ่ะลูก
ขอนั่งเล่น
ขอน้องหน่อย ของน้อง
ขอนั่งเล่นได้ไหม
ได้สิ ทำไมไม่เล่นละครล่ะครับ
แค่ปหนุ่ม
ฮะ ทำไมไม่เล่นละครแล้วครับ
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยโอเคโอเคเหนื่อยตะกร้า15เรียบร้อยแล้วแม่
เหนื่อย ป้ากระเลยครับผม 15
ตะกร้า 195
อุ้ย
พ่อเราเรียนนะไปไหนอ่ะ
ตกใจ เดี๋ยวนะกลับบ้านไปแล้วเขาได้เจี๊ยบแล้วเขากลับบ้านเลย
เขาได้เจี๊ยบเขารีบเอากลับบ้านเลย
ได้เจี๊ยบแล้วเขากลับเลย
เพราะอะไรอ่ะไม่มาเล่นด้วย
เขากลัวเราแย่งเจี๊ยบเขา
ทำไมเรา
พี่เลสไปเล่นตลกกับพ่อไหมล่ะ
อ้าว พ่อป้อนข้าวหนูได้ไหม
ขนมอะไร
ป้อนข้าว
เอามาดิ
อะไร
มาดิ มานั่งนี่เลย
เมามันกันมากกินถั่วทั้งคู่เลย
แม่หนูขอลองชิมหน่อย
นี่ไงแม่แกะไว้ให้เลยอ่ะ
ไม่ใช่หนูขอลองชิมหน่อย
เอาแล้วจะกินสะเดา ทุกคน
ไม่จะกินแตงกวา
อ้าวตกลงจะกินอะไร
ใช่จะกินสะเดาครับ
พร้อมยังพ่ออย่าพึ่ง
มันต้องกินกับปลาทู
แม่หนูจะเอาครึ่งเม็ด แม่หนูจะอ้วกใส่หัวคน
มันต้องกินกับปลาทู
เอาอ้วกใส่หัวได้เลย
พี่กนิกาบอกว่าคนบ่นคือแกะไวกว่าพ่ออีกนะ
พี่เล่นมาครึ่งเม็ด
ไหนเขาดู แม่เอามา
หนึ่ง นากินพร้อมกินให้พี่ๆเขาดู
แม่หนูขอ
เลสอย่าเพิ่งโดน
แม่หนูขอสะเดา แม่หนูขอสะเดา
เลส
ครึ่งเม็ด
เอาแล้ว
ลองกินสิ
เอาแล้ว
กินกับปลาทูจะได้อร่อย
มาไหม
พี่เลสจำบทเก่งอ้าว
อ้าวไม่กินแล้วเหรอ
ทำไมไม่กินอ่ะ มันน้อยไปลูก ละครน้องน้องยังไม่เล่นแม่
เอ้าแล้วเขาตักไว้ให้แล้วอ่ะ
อ๋อพี่เลสจะกินกับข้าวเหรอพ่อ
ลิลลี่เราให้มันพูดก่อน
ใช่ครับ
ถึงมันจะพูดอันนี้ได้
เขากินนิดเดียวเองอ่ะพี่ไบร์ทอะไรอ่ะ
ไม่ผมผิดได้เลย
พี่เลสไม่ยอมเล่นละคร
นะ ลองกินสะเดาตาม
สั่งไฟเบอร์แล้วจบ จบจริงแม่ตะกร้าหนึ่งจะ100แล้วพี่ๆเลือดอยู่นะตะกร้าหนึ่งกินได้เกือบ40วันเลยกินอย่างละครึ่งช้อน
กินได้
อย่างละครึ่งช้อน
อย่างละครึ่งช้อนแล้วจบเลยจริงๆแม่บอกเลยว่าถ้าใครมีปัญหาผิวเจอหน่อย เลสกินแค่แบบเสี้ยวนึงอ่ะ
แต่ข้าวคำเท่านี้
เลสก็เลยบอกกินได้เลสต้องกินโชว์ไปเลย ทำไมพี่เลสไม่เล่นละครคะพี่ๆอยากดูจังเลย
เหนื่อยครับ
อะไรนะครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยคร
อันันี้คืออะไรใช่เดา
บ อุ้ยกลับไทยมาซื้อนะพี่กระต่าย
ฮะ
พี่กระต่าย พี่เล็กกินข้าวอุ้ย
ไม่อยากเล่นมัน หยดมันหยด
เลือกได้
กินข้าวยังไม่หมดเลยลูกครับ
นี่
นี่ลินกินไก่ทอดไหมลูก
พ่อขอหน่อยครับ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใส่กินเลย
นี่
ตาม
นี่ พี่ดูนะ
อืม
พ่อจ๋ากดลดสิวหน่อย
ไม่ดู
แม่ดูอยู่
ปักให้เรียบร้อยครับผม
กินโชว์เลย
เนี่ยกินกับสะเดา
โอ้โหกินข้าวตั้งเยอะอ่ะไหนกินสะเดาอ่ะ
กินตามไปอ่ะ
เฮ้ยเก่งเกินไปแล้วนะ
สูงแล้ว
เออ เป็นไง อร่อย
อร่อย
กินเยอะๆดิ กินเยอะๆดิ
โอ้ได้ได้ถ้าแม่ไปนะก็บอกถ้าเราไปฟินแลนด์ให้ถือไปด้วยอยากช็อป
สะเดาเหรอครับหรือว่าอะไร
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้
นอนตดกันมันแน่
ก็อย่าง
Where to buy พี่มิก้า sorry you have to come to Thailand and you can buy
Yeah.
if you แบบ on abroad อะ you cannot buy my basket นะ sorry จริงๆเลย
Yep. Unfortunately.